Time for Teletubbies. Time for Teletubbies. Tinky Winky.
Tinky Winky.
Dipsy. La La.
La La.
Po.
Oh.
Teletubbies.
Teletubbies.
อาจจะหมดจากตรงนี้ อะไรกันเนี่ย
สิงโต หนึ่ง สอง สาม
บ๊ายบายสิ
นี่ก็มีน้ำน้ำปั่นอ่ะยาคูปีโป้ปั่นอะไรอย่างเงี้ย
คืออะไรก็พูดไปสักที
ตอนกินข้าวมันไก่อ่ะสิงเอาน้ำซุปอะเทลงมาในข้าวแล้วก็กินในข้าวต้ม
เฮ้ยอันนี้มันกินเหมือนเด็กจริงๆลูกชิ้นแล้วก็เอางี้นะพี่พี่ตักข้าวอ่ะกินใส่ในนี้ง่ายกว่า
เป็นคนไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ทันอ่ะ
พี่ออฟ
เมื่อกี้กูเพิ่งหยกหยกเลยเพิ่งเลื่อน แต่ตอนนี้มึงยังอีกดวงอีกดวง ลงมันไม่ อ่ะก็จริงอ่ะตัวทนหน่อยนะ
ครับผมนะ
ทุกคน เลย กับ
แรปดิครับรออะไร
กองรอลิงหรือรอเรือ กองอย่างนี้เลยไม่มี พี่นอนน้อยจริงๆพี่นอนน้อยจริงปกติผม
พักผ่อนนะทุกคนนะพักผ่อนนะ
หัวหน้า ทำไมหัวหน้าเป็นคนแบบนี้
หัวหน้าความจำเสื่อมความจำเสื่อม
ไม่อยากฟัง เพราะฉัน ลืมแล้วทุกสิ่ง ที่เคย
อืมอืม